อ่าอันนี้เรื่องของพิมพ์ละเราจะเลือกพิมพ์แบบไหนพิมพ์ inkjet printer จะไปลงพิมพ์จะใช้พิมพ์แบบไหนเรามาดูกันนะครับประเภทของการพิมพ์การพิมพ์มีกี่ประเภทนะครับมีหกประเภทหลักๆ offset เอยนะครับ letterpress silk screen digital เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละประเภทเป็นแบบไหนเนาะอันแรก offset โรงพิมพ์ใหญ่ๆเขาใช้กันใช่ไหมครับ offset เหมือนอ่าต้นคลิปที่อาจารย์ให้ดู letterpress นะครับหรือว่า letterpress นะตรงนี้เคยใช้ไหมปั๊มนูนอืมมันจะเป็นแบบพิมพ์แล้วก็ปั๊ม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  นะครับ silk screen สกรีนเสื้อใช่ครับทำเป็นบล็อกบล็อกเสร็จเอาสีจมสีนูนเอาไปปาดอันนี้เคยทำไหมเอ่ยหรือมันจะมีแบบตัวอักษรที่เป็นไม้บรรทัดครับเป็นไม้บรรทัดแล้วเราเอาเอาปากกาดินสอสีไปขูดขูดอืมเนาะจะคล้ายๆกันทำเป็นบล็อกนะครับบล็อกสกรีนอันนี้พิมพ์ดิจิทัลเครื่องพิมพ์เครื่องปริ้นไวนิลต่างๆอัดรูปเนาะอันนี้พิมพ์ในพลาสติกฉลากอีกแบบหนึ่งอันนี้พิมพ์ในวัสดุที่เป็นพลาสติกต่อมาเรามารู้จักกระดาษกระดาษ proof กระดาษปอนด์กระดาษอาร์ตกระดาษแฟนซีเราจะใช้กระดาษอะไรไปพิมพ์ถ้าเราจะสร้างสิ่งพิมพ์ขึ้นมานะกระดาษมีกลิ่นไหมมีสีไหมมี texture ไหมกระดาษสาแบบเนี้ยอืมนะความหนาของกระดาษเป็นแกรมปกติ เอ สี่ ของเราเราใช้เท่าไหร่เจ็ดสิบแกรมแปดสิบแกรมนะครับกระดาษอาร์ตหนึ่งร้อยสามสิบแกรมสองร้อยแกรมเราก็ต้องเลือกใช้ความหนาของกระดาษหรือว่าพิมพ์ในพลาสวูดเอยพิมพ์ในอะคริลิกเอยพิมพ์แบบไหนนะพิมพ์ในกระดาษสติ๊กเกอร์พิมพ์แบบไหนเราจะใช้วัสดุอะไรในการพิมพ์พอเราผลิตสื่อเสร็จปุ๊บนะครับสื่อสิ่งพิมพ์เราก็อาจจะให้ผู้เชี่ยวชาญไปตรวจผู้เชี่ยวชาญทางด้านเนื้อหาผู้เชี่ยวชาญทางด้านสื่อผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาตรวจก่อนพอตรวจเสร็จปุ๊บเอาไปทดลองใช้เช่นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเนื้อหาดูเนื้อหาเราทำขึ้นมาปุ๊บครบไหม เนื้อหาผิดไหมมีอ้างอิงไหมถูกต้องไหมนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านสื่อดูซิออกแบบมาเป็นยังไงบ้างสีที่ใช้กราฟิกที่ใช้ภาพที่ใช้ฟอนต์ที่ใช้การจัดวางองค์ประกอบนะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาเพราะสื่อสิ่งพิมพ์มันเป็นตัวอักษรเนาะอ่าลองอ่านดูสิครับภาษาเป็นยังไงบ้างเราจะเห็นว่าเป็นพิเราจะเห็นว่าจะมีพิสูจน์อักษรใช่ไหมครับเสร็จแล้วก็เอาไปทดลองใช้กับกลุ่มตัวอย่างของเรา เนาะเราทำสื่อสิ่งพิมพ์ให้ใครดูนะนักเรียนระดับไหนก็เอาไปให้เขาดูหมดละขั้นตอนของการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์นะครับวิเคราะห์ออกแบบพัฒนาแล้วก็ประเมินนะครับวิเคราะห์มันจะสอดคล้องกันใช่ไหมครับนิสิตได้ข้อมูลจากการวิเคราะห์เสร็จปุ๊บเอาข้อมูลนั้นมาออกแบบนะออกแบบเราร่างไว้ร่างไว้เสร็จปุ๊บเราไปพัฒนาจะใช้เครื่องมือไหนใช้ซอฟต์แวร์ไหนจะใช้เทคโนโลยีการพิมพ์แบบไหนพอพัฒนาเสร็จปุ๊บนะครับเอาไปให้ผู้เชี่ยวชาญตรวจสอบก่อนแล้วก็ไปทดลองใช้อันนี้คือขั้นตอนการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ในภาพรวมนะครับผมเสร็จแล้วมีอีกคลิปหนึ่งนะครับการเปลี่ยนแปลงของสื่อสิ่งพิมพ์จากอดีตสู่ปัจจุบันเป็นอย่างไรอันนี้เป็นงานที่อาจารย์ไปสัมภาษณ์ นะครับ อาจารย์ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆเดี๋ยวอาจารย์ส่งคลิปนี้ลิงก์นี้ไว้ให้นิสิตอันนี้อาจารย์บุญชูอยู่คณะศิลปกรรมศาสตร์อันนี้อาจารย์อินทิรานะครับอยู่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จะเป็นผู้บริหารเนาะ Design Sunday นะครับที่รับงานสิ่งพิมพ์อันนี้อาจารย์ชุติวัฒน์อยู่สำนักเทคโนโลยีที่ผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ของมสธทั้งหมด นะครับอันนี้อาจารย์แจนเนาะอาจารย์ปณิตาอยู่ที่พระนครเหนือนะครับพูดถึงสื่อสิ่งพิมพ์อันนี้พี่จอยเนาะพี่จอยจตุรงค์สุขเอียดนะครับอาจารย์เคยได้ทำงานกับพี่จอยตอนนั้นทำข่าวสามมิติตรงจุดเกิดเหตุนะครับห้องสืบสวนหมายเลขเก้าอันนี้ก็ให้พี่จอยเขาพูดถึงสื่อสิ่งพิมพ์ในมุมมองของสื่อสารมวลชนอันนี้จะเป็นผู้บริหารนะครับของ บี เจ Printing ที่รับงานพิมพ์ทุกประเภทอยู่ที่ลำปาง นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอาจารย์ฝั่งนิเทศศาสตร์นะครับเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ที่เขาสะท้อนมุมมองเกี่ยวกับสื่อสิ่งพิมพ์ อันนี้จุดเด่นเดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ไว้ให้นะครับอันนี้อาจารย์ณัฐกรสงครามนะครับอยู่ลาดกระบัง เดี๋ยวไงเดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์วิดีโอตรงนี้ไว้ให้นะครับอาจจะส่งลิงก์ไว้ในระบบการจัดการเรียนการสอนด้วยหรือว่าส่งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์แรกของวิดีโอคลิปนี้ที่อาจารย์อัปโหลดไว้ในภาพรวมของสื่อสิ่งพิมพ์นะครับนิสิตจะเห็นว่าวิวัฒนาการของสื่อสิ่งพิมพ์มันเป็นมาอย่างไรอดีตเราพิมพ์แบบไหนปัจจุบันมีพิมพ์แบบไหนแล้วนิสิตจะออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์มีขั้นตอนอย่างไรวิเคราะห์วิเคราะห์อะไรบ้างออกแบบออกแบบอะไรบ้างพัฒนาพัฒนาอย่างไรเสร็จแล้วประเมินเราจะประเมินอย่างไรอันนี้คือกระบวนการขั้นตอนของสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆและสุดท้ายคลิปที่อาจารย์ฝากไว้นะครับก็จะเป็นสะท้อนมุมมองของสื่อสิ่งพิมพ์กับปัจจุบันสะท้อนมุมมองว่าสื่อสิ่งพิมพ์ในปัจจุบันมันตายไปไหมมีอยู่ช่วงหนึ่งมีข่าวออกมาแสดงความคิดเห็นกันว่าสื่อสิ่งพิมพ์มันตายไป นะครับหลายๆหัวสำนักพิมพ์ต่างๆปิดลงนะครับเราลองดูว่าสื่อสิ่งพิมพ์มันจะเป็นแบบไหนต่อในอนาคตแล้วเราพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับครั้งนี้สวัสดีครับ